เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับวันนี้เป็นนิสสันนะครับนิสสันเซฟิโร่ปี 02 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย อดีตรถผู้บริหารนะครับ ขับดีช่วงล่างแน่นนั่งนิ่มสบาย บอดี้กว้างขวาง สีสันก็สวยครับ รถสภาพดีมากไม่มีชนหนักเดิมๆเลยครับแผงประตูตัดลายไม้สวยหรู VIP ระบบไฟติดครบ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส มีแอร์แบ็กด้วยครับ แอร์เย็นฉ่ำๆภาษีกันยา 68 ครับ ประตูเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกระบบต่างๆ ใช้ได้ครบนะครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ยางอะไหล่มีครบ เล่มครบ สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆคุ้มๆเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ